จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะทุกคน Good morning Saturday Good morning ค่ะ ถูกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆนะคะ ยังไม่ 10 โมงหรอกนะคะ แต่เขาบอกว่าทุกคนดูแดดสิ ตอนนี้กี้อยู่กลางท่ามกลางแสงแดดแผดเผานะคะ แสงแดดแผดเผาจริงๆนะคะ แล้วก็หลายคนที่ เข้ามาติดตามอยู่นะคะ แล้วก็พอเปิดคลิปมาเห็นก็คงจะงงๆว่า เอ๊ะมันพาไปไหนวะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูลักษณะเหมือน กี้กำลังอยู่กลางทุ่งนาอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เราจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่วัดมเหยงเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกว่า คือมันยังมีสถานที่นะคะ ที่กี้ยังเดินไม่หมดนะคะ แต่ว่า เมื่อกี้นี้ตอนเข้ามาเนี่ยนะคะ กี้เดินไปตรงจุดที่ขายบัตร พี่เจ้าหน้าที่ก็ขายบัตรให้เรานะคะ แล้วก็กี้ก็ยังแซวเลยบอกว่ามาอีกแล้ว แล้วพี่ก็ถามว่าชอบวัดนี้หรอ กี้ก็อยากจะบอก บางทีกี้อยากจะบอกว่ากี้ชอบทุกวัดเลยในอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องบอกว่าเราชอบวัดนี้ก่อนเดี๋ยวว่า <laughs> ประมาณนี้พูดเล่นพูดเล่นค่ะ กี้ชอบหมดแหละนะคะกำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่วัดมเหยงนะคะ วัดมเหยง แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เมื่อสักครู่ตอนเข้ามาเนี่ยโห คนค่อนข้างจะอุ่นหนาฝาครั่งทีเดียวนะคะ เป็นไปตามที่เคยบอกแหละว่าวัดมเหยงเนี่ยคนเยอะนะคะ คนเยอะอยู่แล้ว ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่คนก็จะยิ่งเยอะ มาจากกรุงเทพต่างจังหวัดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาของ ท่านเจ้าอาวาสที่วัดเนี้ยค่ะ ค่อนข้างแบบเยอะมากทีเดียวนะคะ กี้มาทีไรก็แบบชื่นใจจริงๆอะนะคะ รู้สึกแบบดีจังเลย วัดในอยุธยานะคะ แบบทุกที่อะนะคะ มีคนมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยกี้จะขออนุญาตนะคะ ไม่เดินเข้าไปในส่วนของวัดมเหยง เพราะว่าตอนแรกนะ เอาจริงๆป่ะ กี้เข้าใจว่าจุดที่เรากำลังจะเดินไปตรงนี้มันคือวัดมเหยง ส่วนหนึ่งของวัดมเหยง แต่เมื่อกี้นะคะ พี่เจ้าหน้าที่ที่ขายบัตรให้เราอ่ะ พี่เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นวัดอีกวัดหนึ่ง คราวนี้ ดิฉันก็ต้องเป็นประเภทประมาณเหมือนกับว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะคะ อยู่เฉยไม่ได้ ก็เลยต้องเดินไปดูนะคะ เพราะจริงๆก็ตั้งใจจะเดินไปดูอยู่แล้วล่ะ แต่เพียงแค่ว่าตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของวัดมเหยง คือเป็นตำหนักที่สร้างอยู่ทางด้านทิศใต้ของวัดมเหยง ซึ่งมันเป็นรูปแบบเดียวกันกับตำหนักกำเรียนที่สร้างอยู่ด้านนอกทางฝั่งทิศเหนือของวัดกุดีดาว ที่เข้าใจอย่างนั้น เมื่อคืนก็เตรียมตัวเลยนะคะ แบบเดี๋ยววันนี้นะ ลิงโลดโลดแล่นแน่อะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่เขาบอกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ มันเป็นวัด ชื่อวัดวัดหนึ่ง เอาบอกก็ได้ เขาบอกว่าชื่อวัดช้าง กี้ก็เลยเอ๊ะ วัดช้าง คือวัดช้างในอยุธยาเนี่ยนะคะ ทุกคนมันจะมีวัดช้างใหญ่ ซึ่งกี้ไปมาแล้ววัดช้างใหญ่ ที่เป็นวัดของชุมชนชาวมอญนะคะ ที่มี เป็นอนุสาวรีย์ของเจ้าพระยาชัยยานุภาพอยู่นะคะ กี้ไปมาแล้วตรงนั้น แล้วก็วัดช้างที่เป็นวัดแบบสมัยโบราณนะคะ แล้วปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหัสดาวาส ตรงข้างวัดหน้าพระเมรุ ตรงนั้นก็ไปมาแล้วนะคะ ไปมาหลายรอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอตรงนี้บอกเป็นวัดช้างปั๊บ ของขึ้น <laughs> นี่ เราก็ต้องไปดูว่า ตรงนี้มันเป็นวัดช้างยังไงหรออะไรเงี้ยนะคะประเด็นคือกี้บอกก่อนนะคะว่า วัดเนี้ยนะคะมันจะหญ้าเยอะหน่อยอะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนเดินไปพร้อมๆกับกี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากมันจะมีสะพานข้ามไปนะคะแต่ ก็พี่เจ้าหน้าที่บอกเดินไปได้ก็คงไม่น่าจะ อะไรมั้งคะกี้ว่าการที่คนเขาไม่เดินมาเขาอาจจะเห็นว่าหญ้ามันเยอะหรือเปล่าเขาก็เลยไม่เดินมาหรือเปล่าแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะกี้ไม่ค่อยซีเรียสอะหญ้าเยอะก็เดินได้แต่เราเกรงอยู่อย่างเดียวว่ากลัวว่าภาพที่ออกไปมันจะไม่สวยเท่านั้นเองนะคะแต่พยายามจะเลี่ยงๆแล้วกัน นะคะจะไม่ถ่ายจุดที่มันหญ้าขึ้นเยอะๆทุกคนคะ ทุกคนดูหญ้าเด็ โอ้โหดูเด็ <laughs> อันเนี้ย adventure ของแท้เลยอันเนี้ยชอบ <laughs> เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือถ้าเกิดว่ายิ่งแบบรกๆล้างๆว่างเปล่านะคะแล้วเดินแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนว่าเรามาค้นพบอะไรบางอย่างเนี่ยกี้ยิ่งโคตรชอบเลยทุกคนคะตรงนั้นน่ะมันเป็นหมู่บ้านช้าง ตรงนู้นนะคะนั่นน่ะตรงนู้นน่ะ ตอนนั้นเป็นหมู่บ้านช้างเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะมาวัดมเหยงอ่ะมันจะต้องผ่านตลาดน้ำอโยธยาก่อนไงและที่นั่นจะมีเป็นลักษณะของหมู่บ้านช้างอยู่ก็คืออยู่ตรงนั้นนู่นหลังคาแดงๆตรงนู้นน่ะนะคะแต่บริเวณตรงนี้ไม่ใช่นะคะตรงนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเป็นวัด อะไรนะ วัดช้าง แล้วเท่าที่กี้คำนวณดูด้วยสายตาตอนนี้นะทุกคนคะ ป้ายเป้ยอะไรต่างๆนานามันก็ไม่มีให้เราเห็นหมดแล้ว แล้วหญ้าเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหคือเราจะเดินได้แค่ไหนเนี่ยโอ้โหทุกคนคะเดี๋ยวแป๊บนะ โอ้โหทุกคนดูสะพานเดี๋ยว เอาจริงนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าตกลงไปหรือว่ายังไงเนี่ยนะไปโทษเขาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าทางมันไม่ดีเราก็มาเองไงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ โอ้โหดูดินี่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  หนูๆน้องๆนี่มานี่ระวังเลยนะคะทุกคน คือกี้อ่ะไม่ได้อยากให้ใคร เดินมาแถวนี้นะแต่ว่ากี้สามารถดูแล สวัสดิภาพของตัวเองได้กี้ก็เลยเดินมาได้นะคะนี่ค่ะทุกคน เราข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ฝั่งนู้นเป็นวัดมเหยง นะคะสะพานตรงนี้มันจะมี2จุดก็คือตรงนู้นกับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าสะพานตรงนู้นมันยังดีหรือเปล่าเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยเดินข้ามตรงนู้นแล้วกันนะคะ ทุกคนคะเข้ามาในเขตพื้นที่ตรงนี้นะสิ่งที่กี้เจอคือ อันตราย เมื่อวานนี้เราอยู่ตรงเจดีย์ ช้างล้อมใช่ป่ะแล้วกี้ก็ส่องมากี้เห็นคนเขามาเล่นว่าว โอ้โหมีน้องหมาอยู่ตรงนั้นด้วย ประเด็นคือหมากัดไหมอ่ะ โอ้โหถ้าหมากัดนี่วิ่งกันตับแลบเลยนะคะทุกคน <laughs> ประเด็นคือโอ้โหไหลซิ่ง everything jingle bell มากอ่ะ โอ้มีหมาอยู่2ตัวด้วยขอบอก โอ้ยยังไงดีเนี่ย มันจะยังไงเนี่ย กี้กลัวว่ามันจะกัดเราไหมอ่ะเราก็อยากเดินไปอ่ะ ทุกคนคะวัดสวย สมกับเป็นการมาเที่ยวโบราณสถานของอยุธยาอย่างแท้จริงเลยอ่ะ จริงๆนะอันเนี้ยมันน่าจะเป็น นู่นอุโบสถอยู่ตรงนู้นนู่น ที่เห็นพระพุทธรูปอยู่ตรงนู้นน่ะไกลๆอ่ะ แล้วอันนั้นเป็นเจดีย์ระฆัง และอันเนี้ยก็เป็นน่าจะเป็นวิหารหลังหนึ่งอ่ะนะคะแต่ประเด็นคือ โอ๊ยตายแล้ว แต่เมื่อวานนี้คนมาเล่นว่าวอ่ะน้องหมาก็ไม่เห็นทำอะไรเขาเลยอ่ะก็แสดงว่าน่าจะเดินได้หรือเปล่า โอ้โหตายแล้วดิฉันอะไรเนี่ย <laughs> บางครั้งไอ้การทุ่มเทแบบผิดๆเนี่ยมันก็ไม่ถูกหลักสักเท่าไหร่นะคะทุกคน โอ้โหหญ้าเยอะด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวกี้ดูก่อนนะว่ามันขึ้นไปได้ไหมนะ โอ้ยตายแล้ว แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวส่องก่อน นะคะ นี่ค่ะทุกคนโอ้โห กี้บอกเลยว่า ถ้ากี้เดินไปจนสุดตรงนู้นนะ กี้จะลิงโลดเกินไปละนะคะ บางทีมันก็จะเกินพอดีไป คือการมาเที่ยวเนี่ยนะคะทุกคนมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความ ปลอดภัยด้วยคำว่าปลอดภัยหมายความว่าหนึ่งถ้าสถานที่มันรกร้างเกินไปเนี่ย ก็ไม่ควรจะเดินไปนะคะ มันอันตรายเกินไป นั่นไงป้ายอยู่ตรงนั้น พอป้ายอยู่ตรงนั้นเนี่ยกี้ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นป้ายของอะไร โอ้เมื่อวานนี้กี้ยอมใจคนที่เขามาเล่นว่าวตรงนี้มากเลยอะ <laughs> เพราะเราอยู่บนวัดมเหยงใช่ป่ะแล้วเราเห็นเขาวิ่งเล่นว่าวอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ต้องวิ่งท่ามกลางไอ้หญ้าเยอะๆพวกนี้ใช่ไหมโอ้โหพี่คนนั้นนี่สุดยอดจริงๆทุกคนคะตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยกี้คิดว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของวิหารหลังหนึ่ง ที่อยู่ทางด้านฝั่งทางทิศเหนือนะคะแล้วจุดนั้นน่ะมันคือเจดีย์ประธานของที่วัดแห่งนี้นะคะ ป้ายมันล้มลงมา กี้พยายามจะมองว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะแต่พี่เขาบอกว่าวัดนี้คือวัดช้าง คือชื่อวัดช้างเฉยๆนะคะไม่มีสร้อยต่ออะไรนะคะวัดช้างเจดีย์เนี่ยเป็นรูปแบบทรงคล้ายๆกันกับเจดีย์ที่วัดมเหยงนี่แหละนะคะแต่ว่า รู้สึกเหมือนฐานของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีช้างล้อม นะคะเท่าที่กี้ดูจากไกลๆนะแต่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเจดีย์ในวัดมเหยง ทุกคนนึกภาพออกไหมคือเฉพาะฐานเนี่ยก็อลังการงานสร้างนะคะแล้วก็ ตัวฐานบัลลังก์แล้วก็ตัวยอดข้างบนยังอยู่ แต่ส่วนไอ้ตัวที่มันเป็นลักษณะเหมือนคอคอดอยู่บนฐานบัลลังก์ข้างบนนะคะ เหมือนมันน่าจะเป็นซุ้มพระพุทธรูปอะไรบางอย่างเหมือนมันหายไปไม่มีแล้วนะคะ โอ้ยอยากเดินไปใกล้ๆมากเลยอ่ะ อยากเดินไปใกล้ๆมากเลยอ่ะ โหทำไงดีเนี่ย เนอะสวยจังเลยอยากไปอ่ะ แต่ประเด็นสำคัญคืออย่างที่กี้บอกอ่ะถ้าไปเนี่ยมันจะดูแก่งเกินงามไงดูเกินงามไปหน่อยคืออย่างที่บอกนะคะบางทีมันต้องอยู่บนความพอดีเหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดไปแล้วเกิดสมมุติแบบหญ้ามันเยอะขนาดเนี้ยเราก็ไม่รู้ไงงูเงี้ยวเขี้ยวขอ แล้วก็เกิดไปยังไงสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวคนที่ติดตามเนี่ยแทนที่จะเห็นใจอาจจะสมน้ำหน้าว่ามึงก็โตขนาดนี้แล้วน่าจะมีวิจารณญาณ <laughs> ประมาณนี้แต่ทุกคนคะมันงามจริงๆสมชื่อเป็นวัดช้างจริงๆถ้าชื่อวัดช้างอย่างที่พี่เขาบอกนะเพราะว่าเจดีย์เนี่ยใหญ่โต มากๆแล้วเจดีย์ลายก็อยู่ตรงนั้นอีกอันนึงแล้วอุโบสถหลังนั้นก็ มันทำให้กี้แบบเหมือนอดใจไม่ไหวที่กี้อยากจะเดินไปอ่ะ โอ๊ยทำไงดีอ่ะอยากไปอ่ะ โหถ้าได้ไปนี่มันเป็นอะไรที่มันที่สุดเลยนะคะทุกคนแล้วมันสวยงามมากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวกี้โทรเรียก รุ่นพี่มาดีกว่า นะคะให้มาเดินเป็นเพื่อนกี้หน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าเอาจริงนะว่า มันดูไอ้นี่เกินไปหน่อยอ่ะให้เขาดูหมาดูอะไรให้เราด้วยโอเคค่ะถ้างั้นทุกคนคะอย่างนี้ เดี๋ยวกี้หาข้อมูลของวัดนี้ด้วยนะคะแล้วจังหวะที่รอเนี่ยนะคะเดี๋ยวกี้จะรอรุ่นพี่มาแล้วก็เดินไปตรงนั้นด้วยกันแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กันที่บริเวณของวัดแห่งนี้ก็คือวัดช้างกี้ขอพูดว่าวัดช้างไปก่อนเลยแล้วกันเพราะกี้คิดว่าเจ้าหน้าที่เขาคงให้ข้อมูลไม่ผิดหรอกนะคะเขาอยู่มานานมากแล้วเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นวัดช้างแล้วเท่าที่ป้ายมันล้มอยู่ตรงนั้นน่ะ ตัวหนังสือมันก็สั้นๆน่ะ มันก็น่าจะเขียนน่าจะเป็นวัดช้างอย่างที่เขาบอกจริงแต่เดี๋ยวขอหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกหน่อยทุกคนคะดูวิหารไปพลางๆก่อนละกันทุกคนอันนี้เป็นวิหารหลังหนึ่งนะคะที่อยู่ทางด้านทิศใต้ของวัดนี้นะคะพอเราเดินข้ามสะพานจากวัดมเหยงออกมาใช่ไหมคะทุกคนจะเจอวิหารหลังนี้ก่อนเสาเนี่ยมันเป็นรูปแบบของเสาสี่เหลี่ยมนะคะค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน สันนิษฐานว่า อันนี้ยังไม่ได้เปิดดูประวัติหรือข้อมูลใดๆนะกี้คิดว่ามันน่าจะเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยาตอน อาจจะช่วงกลางๆลงมาสักหน่อยแล้วอะนะคะไม่น่าจะเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนต้นไม่น่าจะนะคะด้วยเหตุผลหลายอย่างเพราะว่ารูปทรงของเจดีย์ประธานของเขาเนี่ยมันใหญ่ก็จริงนะคะทุกคนแต่ว่าดีเทลต่างๆเนี่ย มันไม่ได้มีความบ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นอยุธยาตอนต้นถูกไหมคะคือถ้าเป็นอยุธยาต้นๆอ่ะคล้ายๆมันเหมือนมันจะมีลายเส้นของมันอ่ะ กี้ใช้คำพูดถูกไหมเขาเรียกว่าลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นก็ได้มันจะมีลายเซ็นของมันให้รู้ว่าเนี่ยคืออยุธยาตอนต้นแต่ถ้าเท่าที่มองด้วยตอนนี้จากประสบการณ์อันน้อยนิดของกี้ที่กี้ไปมาก็ หลายจังหวัดแล้วก็วัดก็ค่อนข้างจะคิดว่าน่าจะเกิน100วัดแล้วอะแน่นอนแน่นอนเกินแน่ๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าที่นี่อาจจะเป็นช่วงอยุธยาแบบประมาณกลางๆกลางๆอะ แต่ไอ้เรื่องความใหญ่เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่าตอนต้นตอนกลางหรือตอนปลายอะมันจะต้องเล็กหรือมันจะต้องใหญ่ถูกไหมแต่ว่าด้วย detail เนี่ยเสาแบบนี้ รูปแบบประตูแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยรูปแบบประตูหน้าต่างแบบนี้เนี่ยมันคือเป็นช่วงอยุธยาช่วงกลางๆลงมาแล้วนะคะซึ่งจะไม่ต้องเน้นความเป็นแบบสวยงามเยอะแยะมีลวดลายนู่นนี่นั่นอะไรไม่ขนาดนั้นแค่เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆปกตินะคะแล้วถ้าเกิดเป็นยุคพระนารายณ์ก็จะเป็นโวเป็นอาร์คอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกที่เข้าใจว่าตรงเนี้ยนะคะเมื่อวานนี้มันอกมั่นใจเลยว่าตรงนี้น่าจะเป็นตำหนักที่สร้างอยู่ในเขตของวัดมเหยง แล้วเขาบอกว่ามันมีลักษณะการสร้างเหมือนตำหนักกำมะเรียนทีนี้พอพี่เขาบอกว่าวัดช้างปุ๊บกี้แบบซิโรราบเลยเพราะว่าใช่เพราะตรงนี้มันไม่ใช่เป็นลักษณะของตำหนัก แบบสองชั้นเหมือนวัดมเหยง แต่ว่าไอ้ตัวที่มันมีร่องรอยคล้ายๆเหมือนไม้มันเสียบเข้าไปได้ตรงนั้นน่ะ คือมันก็อาจจะเป็นลักษณะของสองชั้นก็จริงแต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกันกับตำหนักกำมะเรียนที่ตรงวัดกุฎีดาวอ่ะ โอ้โหที่นั่นสวยงามกว่ามากค่ะ นะคะรูปแบบต่างๆนานาค่อนข้างจะวิจิตรบรรจงมากมายก่ายกองนะคะประมาณนี้ทุกคนคะมีคนเดินมาตรงนี้ด้วยนะสงสัยเดี๋ยว กี้ต้องแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกี้เรียกรุ่นพี่มาก่อนดีกว่านะคะไม่อยากเดินไปคนเดียว นะคะมันกี้ว่ามันดูค่อนข้างจะเดี๋ยวมันจะดู มันดูไอ้นี่เกินไปหน่อยอะนะคะมันเดินออกไปไกลด้วยนะคะแล้วมันไม่มีคนเลยตรงเนี้ยแล้วมันไม่ใช่เขตพื้นที่ของวัดมเหยงเขาด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวพาเดินชมในส่วนของวัดช้างนะคะแป๊บหนึ่งนะ